พามาดูรถแมคโครครับ วันนี้เขาใช้เป็น ยกรถยกของครับ ยกเหล็ก เฮ้ยตรงนั้น เหมือนว่าลงไปด้วยได้ด้วยครับ นี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับที่เคยมาตอนนั้น ยัง ตอกเสาเข็มอะไรไม่เสร็จเลยครับ นี่เขาเจาะ ทำอะไรไม่รู้นะครับ บริเวณรอบๆครับก็จะมี ข้างๆนั้นเป็นรถโฟล์คลิฟต์เยอะมากครับ หัวลาก ก็อยู่ที่เกาหลีครับ นั่นก็เป็นกองดินนะครับรถขนดิน รถดำรถอะไรตรงนั้น โอ้มีการเชื่อม ตรงข้างล่างด้วยครับ เชื่อมแก๊สนะครับมีถังแก๊สด้วยข้างบน ทางลง น้ำก็ยังไหลอยู่ครับตรงนี้ ตรงนี้เขาก็ใช้สายยางดูดน้ำออกเรื่อยครับ เชื่อม เขาทำท่อเป็นอะไรไม่รู้ ไม่เวลาเขาทำสะพานเขาก็ทำอย่างเงี้ยนะครับ เวลาน้ำลึกๆเขาตอกตอม่อไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เอา กันไว้ ดูเหล็กตรงนี้เขาก็จะ ทำแบบสลับฟันปลาครับไม่ให้น้ำ ไหลผ่านได้ครับ สุดยอด เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับ วิธีการทำสะพาน แต่งงตรงนี้มีสะพานแล้วเขาจะทำสะพานอีกทำไมเนี่ย คนนี้เขาก็เชื่อม ทำเป็นแบบเขื่อนหรือเปล่าครับกักน้ำไว้ ตรงนี้แล้วให้มันไหลผ่านนิดหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็เชื่อม บริเวณรอบๆครับ ข้างบนเขาก็เชื่อมเรื่อยครับ เชื่อมอะไรพอทำได้ก่อนที่จะเอาลงไปข้างล่างเขาก็ทำ วิศวกรคุมงานครับ